กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านครับผมครับกราบสวัสดีกันตอนสายๆนะครับ คลิปนี้จะมาให้พี่น้อง ดูสูตรสองตัวมาหนึ่งตัวบนนะครับ สองสูตรนะครับ ชนถ้าชนสองสูตร เขามักจะมานะครับ แล้วถ้างวดไหนไม่ชนก็จะจับเป็นคู่โต๊ดนะครับ ได้แค่สี่ชุดนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับผมที่โอบอุ้มกันนะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่ติดตามนะครับผมครับ ก็ขอฝากช่องสัญญาไก่ย่างไว้อีกสักช่องหนึ่งนะครับผมครับเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมครับติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมครับเพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือนครับผมครับกราบขอบพระคุณหลายๆครับ งวดที่ผ่านมาเขาหลุดนะครับแต่สถิติของเขานี่สูตรนี้เดินมาสิบเอ็ดงวดรวดเลยนะฮะ ก็เลยอยากนำเสนอนะครับ สูตรเราใช้หลักหมื่นบวกหลักพันสามครั้ง บวกหน่วยบนบวกห้าแล้วก็บวกหนึ่งนะครับ หลักหมื่นก็คือเลขแปดนะครับผมครับ หลักพันคือเลขสี่ สี่ สามสิบสองและเลขสองนะครับ แล้วก็บวก หลักหน่วยบนก็คือเลขเก้านะครับบวกห้าคงที่ครับผมครับ แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้า สิบเก้า บวกห้าเท่ากับยี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นห้านะครับผมครับ คือ พยายามปรับปรุงในการนำเสนอนะครับ นี่นะฮะงวดที่ผ่านมาเขาก็ เขาก็หลุดนะฮะแต่สูตรนี้เดินมาสิบงวดรวดนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มันหลุดไปงวดหนึ่งแต่ก็อยากนำเสนอเหมือนเดิมครับเพราะ สถิติของเขาเดินดีนะฮะเขาหลุดแล้วนี่งวดนี้ งวดนี้ จะมาหรือไม่มาไม่ทราบได้นะครับแต่ก็อยากนำเสนอเพราะว่าสถิติของเขาเดินดีนะฮะ สูตรไม่ยากครับผมครับหลักหมื่นคูณห้านะฮะบวกสิบล่างบวกสองคงที่นะฮะหลักหมื่นก็คือเลขแปดนะครับหลักหมื่นคือเลขแปด หลักหมื่นคือเลขแปด สิบล่างก็คือเลขสี่นะฮะ บวกสองคงที่นะฮะ นี่นะฮะ หลักหมื่นคือเลขแปดนะฮะ หลักสิบคือเลขสี่นะฮะ แปดคูณห้า แปดห้าสี่สิบ หลักสิบล่างก็คือเลขหนึ่งนะฮะ บวกสองคงที่นะฮะศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสอง ได้ สอง นะฮะ หนึ่งบวกสอง ได้สามนะได้สาม สามบวกเก้าเท่ากับ สิบสองฮะได้เลขสองฮะ สูตรนี้งวดนี้ได้ สามสองนะครับผมครับ เอาไม่ใช่ นี่นะฮะสูตรนี้ หลักหมื่นคือเลขแปดนะฮะ หลักพันคือเลขสี่นะครับสี่ สามสิบสองก็คือแปด บวกสองนะครับ แปดบวกสองนะฮะ หลักหน่วยบนก็คือเลขเก้านะครับ แล้วก็บวกห้าของที่ครับผมครับสูตรนี้นะฮะ นี่ครับอยู่ตรงนี้ ทั้งสองสูตรนะฮะทั้งสองสูตรนี่ ถ้าเขาไม่ชน ดูง่ายๆอย่างนี้นะครับ อย่างสูตรนี้นะฮะ ได้เก้าศูนย์ เก้าศูนย์คิดคนละอย่างแต่ได้เลขตัวเดียวกัน ชนเก้าศูนย์ออกสามศูนย์สามนะครับ แล้ว งวดนี้ไม่ชนก็จับวินนะครับ จับวิน ก็ออกหกสองแปดนะฮะก็มาทั้งสองสูตรนะฮะ งวดนี้ชนสองกับสามนะฮะ สามมานะครับสูตรนี้ อย่างสูตรนี้ชนตัวเดียวนะฮะก็คือเลขเจ็ดเขาก็มานะฮะ สูตรนี้ไม่ชนนะฮะ จับวินก็ได้สี่ชุดนะครับ สามศูนย์ สามหนึ่ง สองศูนย์ สองหนึ่ง ก็มาบนทั้งสองสูตรนะฮะแต่เป็นคู่โต๊ดนะฮะสี่ชุดนะครับ งวดนี้ก็ไม่ชนนะฮะ ห้าเออหกเก้า หกศูนย์ ห้าเก้า ห้าศูนย์ออก หกศูนย์สามก็เข้าที่คู่โต๊ดเหมือนเดิมนะครับ ก็มาทั้งสองสูตรนะครับงวดนี้ได้ห้า สี่ สอง สาม ไม่ชนนะฮะก็จับวินนะครับ ห้า สอง ห้า สาม สี่ สอง สี่ สาม ก็เข้าห้า สามเป็นคู่โต๊ดนะครับ งวดนี้ก็ไม่ชนนะครับไม่ชนนี่จับวินสี่ หนึ่ง สี่ สอง สาม หนึ่ง สาม สอง ออกสี่ สอง สองก็เข้าคู่โต๊ดนะครับ งวดนี้ แปด เจ็ดกับหก เจ็ดชนที่เจ็ดนะฮะ ชนตัวเดียวฮะเจ็ดมานะครับ งวดนี้ก็ไม่ชนนะครับเจ็ด หก แปด เก้าก็จับวินเจ็ด แปด เจ็ด เก้า หก แปด หก เก้าก็มาคู่โต๊ดนะครับออกแปด เจ็ดนะครับก็มาทั้งสองสูตรเหมือนเดิมนะครับ งวดนี้ก็ไม่ชนนะครับเจ็ด หก สอง สามก็จับวินเจ็ด สอง เจ็ด สาม หก สอง หก สาม ก็เข้า เจ็ด สอง นะครับก็มาทั้งสองสูตรนะครับ แล้วสูตรที่ผ่านมาเขาหลุดครับเขาหลุดนะฮะ แต่ก็ยังนำเสนอฮะอย่างงวดนี้นะฮะ สาม สอง เออไม่ใช่สาม สี่ครับสาม สี่ สาม ห้า สอง สี่ สอง ห้า สี่ชุด สี่คู่ชุดนะฮะอ่า คู่โต๊ดสี่ชุดครับผมครับ วันนี้คู่โต๊ดสี่ชุด ถ้า อย่างนี้นะฮะเลขสี่ตัว ผมขอนำตัวเด่นอีกตัวหนึ่งมานะฮะ คือ ศูนย์กับสองมาตัว แล้วก็เลขวิ่งตัวเดียวได้ห้า นะฮะ ห้านี่ชนสามสูตรนะครับ อันนี้ สาม สอง สี่ ห้า ก็ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า วินบนครับผมครับ อย่างนี้ที่จับเมื่อกี้ได้สาม สี่ สาม ห้า สอง สี่ สอง ห้า นะฮะ ถ้านำตัวเด่นอีกตัวหนึ่ง มานะฮะเออสูตร สูตรนี้ชนที่เลขสองนะฮะ ศูนย์ก็ชนหลายสูตรนะฮะห้าก็ชนหลายสูตรแล้วก็ชนวิ่งตัวเดียวด้วยนะครับ เฉพาะสูตรนี้นะครับสาม สอง สี่ ห้าเนี่ย ผมขอเพิ่มตัวหนึ่งคือตัวเด่นแล้วชนหลักหน่วยด้วยชนเลขวิ่งตัวเดียวบนล่างด้วยนะครับ <coughs> ถ้าเราเติมเลขศูนย์เข้าอย่างนี้นะครับ ก็จะได้ชุดนี้นะครับ <coughs> สิบบนนี่ห้าหกมาตัว ห้ากับหกมาตัว อันนี้ศูนย์กับสองมาตัว อันนี้ สาม สองมาตัว สี่ ห้ามาตัว ห้าวิ่งตัวเดียวศูนย์วิ่งตัวเดียว รวมเลขก็ได้แค่ศูนย์ สอง สาม ห้า หก สี่หายไปไหนเอาสี่ใส่นี่ก็ได้ <laughs> ก็รวมเลขหกตัวนะครับวินบนนะครับ วินบน เหมือนชุดสรุปเลย คล้ายๆครับแต่ชุดนี้นะคือเรามาพูด ถึงเรื่อง สองตัวบน นะฮะเรา สูตรสองตัวมาหนึ่งตัวสองสูตรนะครับ สองตัวมาหนึ่งตัวสองสูตรบนนะครับบน แต่ก็ยกตัวอย่างให้พี่น้องดูนะครับ ว่าเลขบนนี่ที่เด่นนี่ สูตรนี้นะครับสูตรสองตัวมาหนึ่งตัวสองสูตรได้ สามสี่ เออได้ สามสองสี่ห้านะครับก็จับวินเป็น คู่ชุดโต๊ดนะครับชุดคู่โต๊ดนะครับสี่ชุด แล้วเด่นตัวหนึ่งนี่ เลขศูนย์ ศูนย์ชน สองชนห้าชน เม็ดเดียว อันนี้คือสูตรนี้นะครับว่ากันไปตามสูตรนะครับ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับอันนี้ก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขนะครับบนนี่เด่นสุดนะครับที่ผมมีนี่ <coughs> มีแค่นี้ครับ ที่ผมมีมีแค่นี้เออเมื่อวานลาวได้สามตัว ลาวได้สามตัวผมลงในกลุ่ม อะไร แปด ห้าแปดเก้าก็ออกแปดเก้านะครับเมื่อวานบนนะครับเออ ลาวเมื่อวานเมื่อวานได้ห้าแปดเก้านะครับ ก็ออกที่แปดเก้านะครับ เก้าแปด อันนี้คือพูดถึง วันที่หนึ่ง มิถุนายนนะครับโอ้โหพูดเยอะสิบเอ็ดนาทีกว่า นี่นะครับบนที่ผมมีเนี่ย เด่นสุดมีแค่นี้ครับ แต่หก เจ็ด แปดก็มีนะครับแต่อันนี้คือ ชุดนี้คือผมจับตัวเด่นมานะครับแล้วก็ ชุดนี้นะครับ สูตรสองตัวบนหนึ่งตัวสองสูตรนะครับ ถ้าไม่ชนก็จับวินเป็นคู่โต๊ดนะครับได้สี่ชุดแล้วผมนำเลขศูนย์เพิ่มตัวหนึ่ง นะฮะศูนย์ชนวิ่งบน ตัวเดียวศูนย์ชนวิ่งบนล่างนะครับห้า ก็ชนกับสูตรนี้นะฮะได้สี่ห้าก็ชน สองก็ชนนะฮะ ศูนย์กับสองมาหนึ่งตัว แล้วก็ ชนที่ ห้าหกมาหนึ่งตัวบน นะฮะ หลักสิบชนหลักสิบห้าหกมาหนึ่งตัวบนอันนี้ว่ากันไปตามสูตรนะครับ เม็ดเดียว สองห้าศูนย์ ก็คือเด่นสุด อันนี้ว่าเป็น ว่ากันไปตามสูตรนะครับ อ่ะ ก็ขอฝากช่องสัญญาไก่ย่างอีกสักช่องนะครับผมครับเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับผมครับติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมครับ คำเตือนครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับพี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยนะครับผมครับ ตัวเลขที่คำนวณได้นี่ก็ไม่สามารถการันตีได้นะครับว่าเขาจะมาหรือไม่มานะครับไม่สามารถการันตีได้ว่าสูตรจะเดินต่อหรือไม่นะครับ แต่ก็อยากนำเสนอนะครับผมครับ <coughs> ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ ขอกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายนะครับที่มาติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วครับเนาะ เราเจอกันคลิปหน้าครับผมครับ สวัสดีครับ